สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตลิ่งชัน Honda นะคะ วันนี้ทรายจะพามาแนะนำการเชื่อมต่อกล้อง Modulo กับโทรศัพท์มือถือนะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องโดยสารกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือกับกล้อง Modulo รุ่นปัจจุบันกันนะคะ อันดับแรกลูกค้าต้องโหลดแอปพลิเคชัน dvr link ลงในโทรศัพท์มือถือก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เปิดระบบไฟหรือสตาร์ทรถค่ะ จากนั้นให้ลูกค้าเปิดระบบ Wi-Fi ที่ตัวกล้องโดยการกดปุ่มด้านล่างนะคะ จะสังเกตเห็นไฟสีน้ำเงินติดสว่างขึ้นค่ะ หลังจากนั้นให้ลูกค้าเชื่อมต่อ Wi-Fi จากโทรศัพท์มือถือเข้ากับกล้อง Modulo นะคะ โดยให้ลูกค้าหา Wi-Fi ที่ชื่อว่า Honda DVR นะคะ และทำการเชื่อมต่อโดยใส่ Password DVR ตัวใหญ่นะคะ ขีดกลางแล้วก็ใส่ตัวเลขนะคะ ตัวอักษรที่ต่อท้ายตามนี้นะคะ ก็จะเป็นการ connect กันแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากที่ลูกค้าเชื่อมต่อ Wi-Fi สำเร็จแล้วนะคะ ให้ลูกค้านะคะเข้ามาที่แอป dvr link นะคะ กดเข้าไปนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นเป็นภาพหน้าจอด้านนี้นะคะ ก็จะมีไฟล์ภายในเครื่องนะคะ แล้วก็มีการเล่นวิดีโอนะคะ แล้วก็จะมีการเฝ้าติดตามนะคะ หากลูกค้าต้องการที่จะเห็นภาพแบบเรียลไทม์นะคะ ให้ลูกค้า กด เมนูเฝ้าติดตามนะคะ ด้านนี้นะคะ ก็จะเห็นภาพแบบเรียลไทม์ด้านหน้าเลยค่ะ แต่ถ้าหากลูกค้าต้องการที่จะดูไฟล์วิดีโอที่ Memory เก็บไว้นะคะ ให้ลูกค้าเลือกตรงกลางนะคะ การเล่นวิดีโอค่ะ ก็จะเห็นเป็นช็อตๆนะคะช็อตละ1 นาทีนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการที่จะเก็บวิดีโอนี้เข้าไว้เก็บไว้ในเครื่องโทรศัพท์มือถือนะคะ ให้กด มุมบนขวามือนะคะ ให้เป็นเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วลูกค้าก็เลือกไฟล์นะคะ ที่ต้องการเก็บนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะด้านล่างค่ะ แค่นี้เองค่ะ ลูกค้าก็สามารถที่จะเก็บดาวน์โหลดนะคะวิดีโอเข้าไปเก็บไว้ในมือถือได้แล้วค่ะ หากลูกค้าต้องการที่จะเข้าไปดูไฟล์ที่ลูกค้าดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นะคะ ให้ลูกค้า ย้อนกลับไป ด้านหน้านะคะ เข้าหัวข้อ ไฟล์ภายในเครื่องค่ะ กดเข้าไปดูนะคะ วิดีโอที่บันทึกไว้ก็จะอยู่ในนี้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือกับกล้อง Modulo นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สงสัยหรือมีข้อสอบถามเกี่ยวกับการเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถติดต่อเข้ามาที่ศูนย์ Honda ตลิ่งชันกันได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้กับ HONDA PR7 GROUP ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ